โอ้โห วันนี้วันที่ 21 แล้วนะคะ ที่เรานั่งสมาธิ ต่อเนื่องกันมาเป็นโปรแกรมนะคะ ไม่รวมที่หน้าเพจนะ หมายถึงตอนเช้านะคะ Good morning ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย รอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะ ไหนใครนอนเร็วตื่นเช้าแล้วรู้สึกว่าสดชื่นมากเลย เราต้องมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ เพื่อไปสร้างสิ่งดีงามมากมายเนาะ ถ้าวันนี้เรานอนดึกตื่นสายเราก็จะหมดพลังนะคะ หมดแรงไม่อยากทำอะไรละเนาะนะคะ วันนี้เราจะมาเติมพลังด้านดีด้วยกันนะ แล้วเราก็จะควบคุมความรู้สึกด้านดีของเราเนี่ย ตลอดนะคะ วันชนคืน คืนชนเดือน เดือนชนปีแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนจากทั่วโลกเลย โอเค วันนี้ครูนำเราขอบคุณบ้านเนาะ นะ บ้านของเราที่แสนอุดมสมบูรณ์นะคะ วันนี้เรารู้ไหมคะว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปขอบคุณบ้านนะ ขอพูดนอกเรื่องนิดนึง ลูกศิษย์ครูหลายคนนะคะ ไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ มันกำลังดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น เช่น สมมุตินะคะ คุณ ดึงดูดขึ้นจับเงินแสนในอาทิตย์หนึ่ง แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย การที่เราจะ แบ่งเงิน เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราแบ่งไม่ได้ค่ะ เราแบ่งไม่ได้อะ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายเราเยอะ เนี่ย เราดึงดูดเงินได้100,000ฟังให้ดีนะ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะแบ่งเงินแบบซิกจาได้ เราคิดว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายเราเยอะ สิ่งนี้เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นการสั่งโปรแกรมทางการเงินที่จะทำให้คุณมีเงินขาดมือนะคะ เงินคุณจะไม่พอใช้ คุณหาเงินได้ คุณจะหมดเงิน แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณหาเงินได้100,000ถึงแม้ภาระค่าใช้จ่ายคุณมี ทุกคนมันมีอยู่แล้วค่าใช้จ่าย แต่คุณแบ่งเงินแบบซิกจา มันจะมีส่วนหนึ่ง 50% ที่เอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ อ่ะ สมมติ100,000เอาไว้ค่าใช้จ่าย 50,000 มันไม่พอคุณหาเพิ่ม และคุณรู้เลยว่า เฮ้ย ขนาดฉันได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดูดได้เจอคุณสิตายังดึงดูดได้ขนาดนี้ ต่อไปจะขนาดไหน พอคุณวางโปรแกรมแบบนี้ฮะ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือการหาเงินของคุณ การดึงดูดเงินของคุณมันจะง่ายขึ้น หนูรู้ไหมคะ ลูกศิษย์ครูบางคนนะคะ จับกำไรหลักแสนแล้ว จับกำไรหลักแสนแล้ว แต่เขาไม่ได้แบ่งเงิน ไม่ตั้งใจที่จะแบ่งเงินเลยอะ ไม่มีภาวะของการจัดลำดับบริหารเงิน คนรวยคนประสบความสำเร็จทุกคนบริหารเงินฮะ ครูสอนหนูตลอดว่าแม้แต่หนูมี100หนูต้องบริหารเงินใช่ไหมลูก เมื่อหนูบริหารเงิน คนบริหารเงินเป็นเงินจะเข้ามาหาคนที่บริหารเงินไม่เป็น ต่อให้เงินเข้ามา คุณจะไม่มีฮะ หรือต่อให้แค่เช่าชุด 2,000 บาทคุณก็รู้สึกว่าแพงทั้งๆที่คุณจับเงินแสนคุณจะรู้สึกว่าใครมันจะหาได้ขนาดนั้นไอ้คำพูดแบบเนี้ย เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังแช่แข็งผลลัพธ์ทางด้านการเงินของเราอันนี้ต้องพึงระวังนะฮะ จำครูไว้นะลูกแม้แต่100หนูก็ต้องบริหารเงิน แม้แต่100บาทหนูต้องบริหารเงินเป็นแบ่งเงินแบบ six jar search ได้เลยนะคะวิธีการแบ่งเงินแบบ six jar นะฮะใน YouTube มีสอนใน Google มีเขียนนะฮะวิธีการแบ่งเงินแบบ six jar แบ่งแบบไหนถ้าหนูตั้งลำดับว่าต่อไปนี้ฉันเป็นนักบริหารเงินยอดเยี่ยมหนูเชื่อไหมคะว่าเงินทองจะไหลมาเทมาหาหนูง่ายมากนะฮะเพราะมันจะมีเงินที่สำหรับเราเอาไว้ฟุ่มเฟือยเอาไว้แต่งตัวอยู่แล้วนะคะ 10% เนี่ยเราจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้จ่ายอะไรเราก็ทำได้แต่ถ้าเราบริหารไม่ได้ เงินเข้ามาเท่าไหร่ก็กลายเป็นถังแตกเหมือนเดิมใครอยากถังแตกนะไม่ต้องแบ่งเงินนะฮะใครอยากนะถังตุงนะต้องเริ่มแบ่งเงินตั้งแต่วันนี้10 บาทก็แบ่งได้ เท่าไหร่ก็แบ่งได้นะคะถ้าเราตั้งใจที่ฉันจะเป็นนักบริหารเงินยอดเยี่ยมอันนี้ให้ฟรีไว้สำหรับนะคะเช้านี้แล้วกันนะฮะใครได้ฟังก็โชคดีมากนะฮะ วันนี้คุณนำเราขอบคุณบ้านแล้วกันนะคะอ่ะขอบคุณที่อยู่อาศัยของเราหนูรู้ไหมว่าครูเปลี่ยนแปลงชีวิตตั้งแต่ครูอยู่ห้องเช่าเพราะครูเริ่มมาสำนึกรู้คุณนะคะในบ้านที่ครูอาศัยอยู่ถึงแม้จะเป็นบ้านเช่าถึงแม้จะเป็นห้องเช่าแต่ครูกลับรู้สึกว่าเขากำลังส่งครูนะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ครูเริ่ม ขอโทษเขาก่อนเนาะเพราะครูโอ้ด่าห้องไว้เยอะเลยนะว่า อยู่แล้วแม่งยิ่งเฮงซวยห่วยแตกยิ่งอยู่แม่งยิ่งเจ๊งอะไรเงี้ยเนาะครูก็ขอโทษขอโพยนะเขาไม่ได้ทำอะไรให้ครูเลยนะฮะแต่ครูต่างหากที่เหวี่ยงนะเหวี่ยงงวงเหวี่ยงงานะคะ หาคนรับผิดชอบชีวิตนะซึ่งจริงๆเราต้องรับผิดชอบชีวิตเราเองเนาะ หลังจากนั้นครูเองนะก็ลุกขึ้นมาขอโทษนะคะสิ่งที่ครูพูดไม่ดีกับบ้านนะคะหลังจากนั้นครูก็เริ่มขอบคุณวันนี้ครูจะนำเราขอบคุณบ้านละกันครูเชื่อว่า เราอยู่กับครูมานานเราอาจจะขอโทษไปเรียบร้อยแล้วนะคะครูเริ่มขอบคุณ บ้านนะที่ครูอาศัยอยู่ในตอนนั้นห้องเช่าก็คือขอบคุณเขาที่ให้ครูพักพิงอาศัยในขณะที่บางคนเนี่ย ไม่ได้มีที่คุ้มกะลาหัวด้วยซ้ำ แม้วันนี้ครูยังไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องในตอนนั้นนะแต่ครูรู้สึกเลยว่าจากนี้เป็นต้นไปขอบคุณมากนะที่จะดึงดูดการเงินการทองมามากมายมหาศาลให้กับฉัน ขอบคุณที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณบ้านของฉันที่นำพาสิ่งดีๆ และความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับฉัน ขอบคุณบ้านหลังนี้ที่จะส่งฉันไปสู่บ้านหลังที่คู่ควรที่สร้างบุญบารมีด้วยกัน ฉันจะไม่ลืมบ้านหลังแรก บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแห่งการเป็นครูที่ช่วยเหลือผู้คนไปมากมาย ขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านทุกชิ้น ที่อำนวยความสะดวกให้กับฉันโอบกอดฉันสนับสนุนส่งเสริมฉัน แม้แต่ผ้าม่านขาตั้งกล้องอุปกรณ์มือถือทุกอย่าง ก็ทำให้ฉันเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู จนสามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบคุณแสงไฟภายในบ้านที่ไม่ได้ส่องสว่างแค่ภายในบ้าน แต่สามารถส่องสว่างไปในปัญญาของฉันให้เกิดการตื่นรู้ เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจ ขอบคุณจานชามทุกใบ ที่ใส่อาหารให้กับฉัน ฉันซาบซึ้งใจในทุกสรรพสิ่ง ภายในบ้านที่ดูแลรัก ฉันเป็นอย่างดี ฉันเองต่างหาก ที่อาจจะละเลย และมองข้าม สิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านทุกอย่าง แม้แต่พรมเช็ดเท้า แม้แต่สบู่ แม้แต่ฝักบัว เราอาจจะเคยทำผิดพลาด ไม่เคยรู้สึกสำนึกรู้คุณ แต่เขาเหล่านั้นไม่เคยจากฉันไปเลย สิ่งของพวกนั้นกลับดูแลปกป้องคุ้มครอง และฉันเรียกใช้งานได้เมื่อไหร่ เขาก็ยินดีที่จะทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดี ขอบคุณบ้านของฉันที่ผลิตแต่ความสุขความมั่งคั่งทุกรูปแบบมาให้กับฉัน ขอบคุณบ้านของฉันที่ปกป้องคุ้มครองฉันทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ไม่มีพลังอำนาจใด เข้ามาแทรกแซงในบ้านของฉันได้ และทุกๆที่ที่ฉันไป ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่ง เพราะฉันเป็นผู้มีจิตเมตตา เพราะฉันเป็นคนดีมีศีลธรรม เพราะฉันยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต เพราะฉันยึดมั่นในการช่วยเหลือผู้คน จากวินาทีนี้เป็นต้นไป บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่สร้างกุศลผลบุญ จะได้ค้ำได้คูณได้เพิ่มพูนทรัพย์ เพื่อต่อยอดสำเร็จทางโลกและสำเร็จทางธรรมไปด้วยกัน ฉันมีความสุขอิ่มเอมใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ด้วยใจแห่งความปิติสุข ขอบคุณเธอนะที่จะส่งฉันไปสู่สิ่งดีๆและสร้างบุญบารมีร่วมกัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านหลังนี้ ลูกต้องขอโทษขออภัย จากนี้ไปเราจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันในการช่วยเหลือผู้คน ไม่ว่าฉันย้ายไปจากที่นี่เมื่อไหร่ก็ตาม แต่ที่แห่งนี้จะยังคงรับผลบุญ ในสิ่งที่ฉันได้ทำในทุกเมื่อเชื่อวัน โดยไม่ต้องบอกกล่าวก็สามารถได้รับผลบุญในทันที ฉันมีความสุขที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ ฉันมีความสุขที่ได้สร้างสิ่งดีๆ จากวันนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันนะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณม ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
แต่มันส่วนใหญ่ ผมว่าร่างกายมันปรับเอง ตอนไหนรู้สึกโอ้โหมัน แรงเลือดลมมันเดินดีมันก็เดินเร็วเอง แต่ปกติผมเดินข้างนอกก็จะไม่ได้ ก็เดินเร็ว ก็เริ่ม
<laughs>
ขอบคุณนะคะผลบุญที่พวกเราได้ร่วม นั่งรวมกันนะคะอย่างยิ่งใหญ่นะขอบคุณจักรวาลที่รักและส่งเสริมสนับสนุนเรานะคะขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคนนะจากวันนี้เป็นต้นไปพวกเราจะมีสติเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานดำรงจิตดำรงใจดำรงกายนะคะที่จะเข้าสู่ความดีตราบสิ้นลมหายใจสุดท้ายขอพลังแห่งความดีปกปักรักษาคุ้มครองเราสิ่งใดที่เราปรารถนาหากเป็นความดีมีศีลธรรมแล้วนะคะขอให้เราสำเร็จง่ายๆสบายๆละความชั่วทั้งปวงนะคะ ทำสิ่งที่ถูกต้องมาก่อนสิ่งที่ถูกใจด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาค่ะ สวัสดีค่ะ